ถ้าปู่ย่าสิให้เลขเล่าเรียกให้นักมึงดูเอา ทอภูเขาเล่ากามึงดูปู่เอา แม่นตัวเนาะ
ครับ
เลขเล่าตัวเนาะ
เลขลาวมื้ออื่น
ลาวพรุ่งนี้ครับพ่อ
เอาเบิ่งมึงดูปู่ย่าเอาแต่แม่น
เลขลาวสิเป็นวันจันทร์
เลขเล่าที่ออกมื้ออื่นน่ะถ้าปู่สิให้เลขเล่าปู่ย่าสิให้เลขเล่าเรียกให้นักมึงดูเอา
อื
เอา
ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปู่ย่าเขามาบ่นี่ อยู่บ่นี่คันอยู่ก็ให้ก้อนหินหนักมึงดูปู่เอา ถ้าอยู่ก็ให้ก้อนหินหนักมึงดูเอา
มาแล้ว
เอามาแล้ว
แต่ว่าบางครั้งเพิ่นบ่ทันมาเนาะ
บัดนี้ เอา ฮือแม่นสิบ่ทันได้ให้ติเลขใหญ่ฮือจังใด เลขลาวบ่ ฮือสิให้เลขลาวบ่มื้อฮือจังใด เลขออกมื้ออื่นได้มื้อออกมื้อวันจันทร์ ปู่ย่าสิปล่อยเลขลาวติให้เลขลาวบ่ ถ้าปู่ย่าสิให้เลขลาวอีหลีให้หนักมึงดูเอาซั่นเอา มื้อนี้จะบ่ปล่อยเลขใหญ่แม่นบ่ จะบ่ให้เลขใหญ่บ่สิให้เลขลาวแม่นบ่ฮือจังใด ถ้าปู่ย่าสิให้เลขลาวอีหลีให้หนักมึงดูเอา ทอภูเขาเล่ากามึงดูปู่เอา แม่นตัวเนาะ
ครับ
เลขลาวตัวเนาะ
เลขลาวมื้ออื่น
ลาวพรุ่งนี้ครับพ่อ
เอาเบิ่งมึงดูปู่ย่าเอาแต่แม่น
เลขลาวสิเป็นวันจันทร์
เลขลาวที่ออกมื้ออื่นน่ะถ้าปู่สิให้เลขลาวปู่ย่าสิให้เลขลาวอีหลีให้หนักมึงดูเอา
อืม
บาดนี้
เอาเป็นวัดเลขลาวอยู่ตัวนี้
แม่นล่ะครับท่านผู้ชมครับ
ถนัดเลขลาวอยู่ตัวนี้
ลาว
เบิดปูเพิ่นแฮงมัก
แม่นบ่ปู่ถนัดเลขลาวอยู่ตัวนี้
ปูมักเลขลาวแล้วพี่น้อง
เอาถ้าสิให้เลขลาวอีหลีสิปล่อยเลขลาวให้ระเบิดอีหลีให้ แตกอีหลีก็ ให้หนักมึงดูปู่เอา แต่ปู่ว่าเลขลาวก็ถนัดอยู่เด้หาเทียบปู่วางสินะคือจังมองข้ามแต่นี่วางสินะ
ค่ะ
อืม
ถ้าสิปล่อยเลขลาวมื้ออื่นใดอีหลีเอาส่งจ่อๆนี่ละเท่าไป ข้ามคืนเดียวเท่านั้นละฟันเราเลยจังซี่นะ ผู้มั่นใจเลขลาวสิให้เลขลาวอีหลีให้หนักมึงดูปู่เอา
เลขลาวพรุ่งนี้นะคะ
เลขกันได้ก็ดีหมดเนาะปู่เนาะขอเต้าให้แตก
ขอให้ว่าแต่ให้ FC เพิ่นให้ลูกให้หลานได้เงินเนาะ
แม่
แม่นให้ตัวนี้อีหลีให้
เลข
ดังไปกับเลขเล่านี่นำพร้อมนี่ก็ให้หนักมึงดูปู่เอา
ให้ดังเลขเล่า คักขนาดพี่น้อง
เอาอันว่าดังเลขเล่าไปสั่นเตะ
สี่ตัวพ่อ
เอาสี่ตัวรถพ่อเอาสี่
เอาสี่ตัวเนาะ
ครับ
ตัวเออเอาเล่าสี่ตัว
เออ เอาเล่าสี่ตัวเนาะ
ครับ
จ้าจ้า
เอา จังสินะเพราะว่า
สี่ตัวกันถือก็ได้เงินหลายเด้
พอย่านี่ก็บ่รู้จักจังซี่นะว่าไปแบบใดจังซี่นะ
จ้าพ่อย่าบ่เคยเล่น
บ่เคยเล่นคือบ่
ให้ FC ไปตัดเอาได้สี่ตัวให้ไปจับคู่เอา
เออให้ FC ไปตัดเอาเด้อไปจับคู่เอาเด้อจังซี่นะเออโอเค
จ้า
เอาชุดสี่ตัวเนาะ
จ้า
ครับ
แล้วก็ไปตัดเอาจังซี่นะเอาจังซั่นล่ะเอา
ชุดสี่ตัว
ไปตัดเอานี่โดยที่ว่าบ่มีหลักมันบ่จะไล่บ่ไล่เป็นแถบไปเลย
จับคู่เอาอยู่ในสี่ตัว
โอ้แต่ว่า
เลขสี่ตัวเขาจับคู่ลังเที่ยงก็ออกสี่ตัวตรงตัวก็ได้เบิด
โอ้โอ้โอ้ ตีโอ้โอ้โอ้
หน่วยสิบร้อยพัน
หรือว่าเขาก็มาแยกสามตัวอยู่ในหัน
เออเออเออคือเวลาขอจะได้ขอเพิ่นสี่ตัวจังซี่นะแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ขอไล่ไปเป็นแถบไปเลยแม่นบ่
แม่นพ่อ
ไปเรียงกันไปเลยแล้วนั่นสิไปจับเอา
ครับผม
ค่ะ
โอเค เอาโอ้ ปู่ย่าก็สิเข้าใจอยู่ดอกที่เบิ่งส่งเนาะเอาก็จะสิไปจับเอาดอกเนาะปู่ เอาจังซั่นล่ะเอาเริ่มต้น ด้านซ้ายด้านใดก่อน
หลักพันบ่พ่อ
นอกจากท่านาบ่ เอาท่านาคือจังใด
หลักพัน
เอาหลักพันก่อนก็ได้พ่อ
ฮะ
หลักพัน
เออเออเออเอาเว้ามาเด้อ
ก็ได้
ครับ
ครับเอาหลักพัน
เพราะว่าสิเริ่มจากหลักใดเอาเริ่มหลักพันเด้อ
หลัก ครับหลัก
หลักพัน
ค่ะ
พันหลักร้อย
อ๋อ
หลักสิบหลักหน่วยอย่างนี้นะเนาะ
เอานั่นล่ะผู้ที่เพิ่นเคยเด้อเอาปู่ย่าเอ้ย เพิ่นว่าเริ่มต้นที่หลักพันเด้อ
ครับ
ตัวที่แรก แม่นบ่
ลาวพัฒนาสี่ตัวนะ
ครับ
สี่ตัวว่าซั่นเด้เอา
คะ
วันที่18เนาะ
ค่ะมื้ออื่น18
มื้ออื่น18เอาหลักพัน
ลาวออกวันจันทร์
เอา หลักพันนี่เอา ปูเบิ่งมึงดูเอาหลักพันนี่ ศูนย์นี่แม่นบ่ปู เลขหลักพันนี่ ศูนย์นี่แม่นบ่ ถ้าแม่นสิมานี่หลักพันนี่ก็ให้นักมึงดูปูเอา ถ้าศูนย์สิมาหลักพันเด้อปูเอ้ย ให้นักมึงดูเอา
บ่มาศูนย์บ่มา
หนึ่งเนี่ยเอาหนึ่งนี่แม่นบ่ปูหนึ่งสิมาหลักพันบ่ปู เอาถ้าหนึ่งสิมาหลักพันนี่ก็ให้ นักมึงดูปูเอาเหยียบไปเด้อเด้อปูเอา เลขเล่าพัฒนาเนี่ย ถ้าหนึ่งสิมาหลักพันก็ให้นักมึงดูปูเฮ้ย เอาหนึ่งสิมาหลักพันติปู แม่นอยู่บ่เบิ่งให้ดีเด้อหนึ่งบ่เป็นเจ็ดติ เบิ่งให้ดีเด้อปูเอ้ย เอาถ้าหนึ่งสิมาหลักพันอีหลีก็ให้นักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อ ลูกหลานลูกเผิงลูกเทียนเพียงเป็นซื้อให้ซื้อต่อไปเป็นนั่นปูว่าจังไดก็ไปตามปูแล้วเด้ต่อไป ถ้าหนึ่งจะมาหลักพันอีหลีให้นักทอปูเขาเล่ากลางดูปูเอา
อืม มากี่ดี
จนสัน
หนึ่ง
แม่น
หนึ่ง
มาหลักพันนะคะลาวพัฒนานะคะพรุ่งนี้
เอาหนึ่งมาหลักพันแล้วเด้อ บัดนี้
หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยแม่นบ่
ค่ะหลักร้อย
เอาหลักร้อยบัดนี้ สิเริ่มต้นที่ศูนย์คือเก่าเด้อป่วย เอา หลักร้อยนี่ศูนย์จะมาบ่หลักร้อยนี่ เอาถ้าศูนย์นี่จะมาหลักร้อยก็ให้นักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อป่วยถ้าศูนย์จะมาหลักร้อย ให้ก้อนหินหนักมึงดูเอาที่แน่ๆเด้อปูอย่าให้เพี้ยนเด้อ ถ้าศูนย์จะมาหลักร้อยนี่ให้ก้อนหินหนักมึงดูปูเอาอย่าให้เตียงเด้อสา
ศูนย์บ่มาอีกหลักร้อย
ธุบ่มา
เพราะย่าจะเสี่ยงไปที่ละหลักนะคะ
หนึ่งเนี่ยเอาหนึ่งเนี่ยจะมาหลักร้อยบ่หนึ่งนี่ ถ้าหนึ่งจะมาหลักร้อยก็ให้ก้อนหินหนักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อปู ถ้าหนึ่งสิจะมาหลักร้อยก็ให้ก้อนหินหนักได้ติ่งมึงดูเอา อ๋อทุเด้อ พระบุตรเทวดาแม่นางธรณีเด้อ เอาถ้าหนึ่งจะมาหลักร้อยนี่ให้ก้อนหินหนักมึงดู
หนึ่งไม่มา
สองเนี่ยมาบ่ ถ้าสองสิจะมาหลักร้อยนี่ให้หนักมึงดูเอา เบิ่งให้ดีเด้อป่วยถ้าสองสิมาหลักร้อยนี่ให้หนักมึงดู สองบ่ปู สองนี่มาหลักร้อยบ่ เบิ่งให้ดีเด้อปูเบิ่งให้ดีเด้อ ลูกเพิงลูกเทียนลูก หลานในบ่รู้จักหนังเด้ป่วยเบิ่งขึ้นอยู่กับปูเด้อป่วย ถ้าสองสิมาหลักร้อยนี่ก็ให้ก้อนหินหนักใหญ่ติ่งมึงดูปูเอา
หลักร้อยเป็นสองนะคะ
โอ้หลักสองนี่มาหลักร้อยมันบ่ปูถ้าสองมาหลักร้อยนี่ให้ก้อนหินเบามึงดูปูเอา
อุ้ย
อืมเอาว่า
สองแล้ว บัดนี้หลักสิบมันบ่
ครับหลักสิบครับ
บัดนี้หลักสิบไปแล้วเนี่ยเพิ่นถามหลักสิบปูบัด เอา เลขของหลักสิบบัดนี้ ศูนย์นี่ จะอยู่หลักสิบบ่ปูเบิ่งมึงดู ถ้าศูนย์นี่อยู่หลักสิบนี่ก็ให้หนักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อปู ถ้าศูนย์นี่สิอยู่หลักสิบสิเป็น เลขหลักสิบนี่ก็ให้หนักมึงดูศูนย์นี่ สา หนึ่งก็บอกปูหลักสิบนี่สิแม่นหนึ่งบอก ถ้าหลักสิบนี่สิเป็นหนึ่งก็ให้ก้อนหินหนักมึงดูเอา ขึ้นอยู่กับปูเด้อปู ถ้าหนึ่งนี่จะมาหลักสิบนี่ ก็ให้หนักมึงดูปูเอา
บ่มาหลักสิบ
สองนี่ปูแม่นบ่ สองนี่จะมาหลักสิบบ่ แต่สองจะมาหลักสิบนี่ก็ให้หนักมึงดูปูเจ้าที่เจ้าปูก็ได้ หอยดีเด้อปูแต่สองจะมาหลักสิบ ให้หนักมึงดูเอา
อืม บ่มา
หนึ่งก็บ่แม่น สามนี่แม่นบ่
หลักสาม
สามนี่สิมาหลักสิบบ่ปูเบิ่งให้ดีเด้อปูเลขเล่าเด้อเลขเล่าพัฒนาเด้อปู
ตอนนี้เสียงฮอดหลักสาม
เอาถ้าสามนี่สิมา หลักสิบของเล่าพัฒนานี่เลขเล่าพัฒนานี่ให้หนักมึงดูปูขึ้นอยู่กับปูเด้อปู ก็บ่แม่น สี่เดี๋ยวแม่นบ่ปู ถ้าสี่นี่จะมาหลักสิบนี่ ของเลขเล่าพัฒนานี่ ถ้าสี่จะมาหลักสิบให้ก้อนหินหนักมึงดูปูขึ้นอยู่กับปูเด้อปู นี่ก็บ่แม่น หาเด็กปูแม่นบ่ หาจะมาหลักสิบของเหล็กเล่าพัฒนานี่ไง
ตอนนี้ เสียงฮอดหลักห้านะคะ
นักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อปู ก็บ่แม่น
ยังบ่แม่น
หกเดี๋ยวแม่นบ่ปู เบิ่งให้ดีเด้อปู ถ้าหกนี่สิมาเลขลาวพัฒนาก็ให้นับมึงดูปูขึ้นอยู่กับปูเด้อปู หกก็บ่แม่น เจ็ดเดี๋ยวแม่นบ่ปู ถ้าเจ็ดนี่สิมาเลขหลักสิบของลาวพัฒนาเนี่ย เจ็ดนี่จะมาหลักสิบให้ก้อนหินหนักมึงดูปู เจ็ดก็บ่แม่น
เจ็ดก็บ่แม่น
แปดเดี๋ยวปูแม่นบ่
ตอนนี้เสี่ยงมาฮอดเลข8แล้ว
ถ้าแปดนี่สามารถหลักสิบของลาวพัฒนาถ้าแปดจะมาหลักสิบให้ก้อนหินหนักมึงดูปูขึ้นอยู่กับปูเด้อปู
อืม
แปดก็บ่แม่น
เก้าก็บ่แม่น
เก้าเดี๋ยวแม่นบ่ปู
โอ้กำลังสิฮอดเก้า
เก่าบ่ทันเนาะ
ถ้าเก้านี่สิเป็นหลักสิบของลาวพัฒนานี่คันเก้าสิมาหลักสิบให้หนักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อปู
หืม
อืม
อืม
มา
เป็นยังไงล่ะปู
เอาเบิ่งให้ดีดูปูเบิ่งให้ดีเด้อปูเก้านี่
อืม
แม่นบ่ แม่นหรือว่าแม่นเก้านี่
ก็บ่ได้หลักร้อยเนาะบาดนี้
เลขหลักสิบนี่
รอโอปอเบิกทรัพย์เว้าก่อน
เก้านี่มีบ่ ของเลขลาวพัฒนาหลักสิบนี่เก้านี่
หลักสิบปู่สิบ่ให้บ
หลักสิบยัง่หาบ่ทันได้อยู่ค่ะตอนนี้
ถ้าแม่นเก้าสิเป็นหลักสิบของลาวพัฒนาเนี่ยให้หนักมึงดูปูเอาเบิ่งให้ดีเด้อปู
เบิ่งคักๆเด้อปู่
หลักสิบนี่
อืม
อย่าสับสนเก้ากับหกเด้อ
ถ้าแม่นเก้าก็ให้ หนักมึงดูเอา
<coughs>
ยกบ่
เนาะ
อีกรอบไหมวะ
8บ่ปู
ไหลลงมา
วนมาใหม่อืม
เอาเลขหลัก10นี่ จะเป็นเลข8บ่จะเป็น8บ่ปูขัน8เอาเบิ่งให้ดีเด้อปูลูกหลานจะไหลลงมาเด้อบัดนี้ ถ้าเป็น8เป็นหลัก10ให้หนักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อปู
อืม
เอา8บ่ปู
ยกมาเลขแปด
8นี่สิเป็นหลัก10เลยบ่ปูเบิ่งให้ดีเด้อปูถ้า8สิเป็นหลัก10ให้หนักมึงดูปูเอาจะให้ติงเด้อปู
อืม ได้หลักแปดหลักร้อย
เอามั่นใจบ่ปู
หลักสิบ
ถ้ามัน8เป็นหลัก10นี่ก็ให้หนักเบิ่งดูปูใหญ่ติ่งมึงดูเอา
อืมมาแท้
แปดอยู่อิงติงแล้ว
อืม
แปดเป็นหลักสิบ
เอาคันที่8อีหลีหลัก10อีหลีให้เบามึงดูปูเอา
อุ้ย เบาเวิงเลย
อืม
อืมเบาเบิ่งโลด
8
เอาแน่นอนละแปด
เอาบัดนี้หลักหน่วย
แปด หลักหน่วยตัวสุดท้ายพี่น้อง
บัดนี้ เอาหลักหน่วยเด้อปูเอา
เลขที่ออก
ได้ไปแล้ว3ตัวบ่
จ้าเหลือตัวสุดท้ายนะคะ
ครับ
เอาบัดนี้0เด็บปูบัดนี้หลักหน่วยเด้อบัดนี้ หลักหน่วยจะแม่นบ่0นี่0จะมาหลักหน่วยบ่ถ้า0มาหลักหน่วยก็ให้หนักมึงดูเอา0ก็บ่แม่น1นี่แม่นบ่ปู ถ้า1นี่จะมาหลักหน่วยก็ให้หนักมึงดูปูเอา1ก็บ่แม่น2นี่แม่นบ่ปู ถ้า2นี่จะมาหลักหน่วยนี่ให้หนักมึงดูปูเอา ขึ้นอยู่กับปูเด้อปูถ้า2สิมาหลักหน่วยให้หนักมึงดูเอา เดี๋ยวเฮ็ดให้ขายหนาเด้อป่วย หัวคอเหล็กเหล้านี่ เปิดมาหัวคอนี่ละต่อไป สองกับบ่แมนสามนี่ปูแมนบ่ ถ้าลักหน่วยสิเป็นสามก็ให้นักมึงลูกปูเอา
สามบ่แม่น
สี่เด็ดปูแมนบ่ หลักหน่วยถ้าจะเป็นสี่ก็ให้นักมึงลูกปูเอา หาเด็ดปูแมนบ่ หลักหน่วยถ้าสิแม่นหา หลักหา สิเป็นหลักหน่วยก็ให้นักมึงลูกปูเอา หากับว่าแมน หกเด็ดแมนบ่ปู ถ้าหกนี่จะมาหลักหน่วย ก็ให้นักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อปูถ้าหกจะมาหลักหน่วยก็ให้นักมึงดู บ่แม่น เจ็ดเด็ดแมนบ่ปู ถ้าเจ็ดจะมาหลักหน่วยก็ให้นักมึงดูปูเอาขึ้นอยู่กับปูเด้อปู ถ้าเจ็ดจะมาหลักหน่วยก็ให้นักมึงดูเอา แปดเด็ดปูแมนบ่ ถ้าแปดจะมาหลักหน่วยก็ให้นักมึงดูปูขึ้นอยู่กับปูเด้อปู ถ้าแปดจะมาหลักหน่วยก็ให้นักมึงดูเอา แปดกับแมนเก้าเด็กปูแมนบ่ เบิ่งให้ดีเด้อปูเอา ถ้าเก้าจะมาลักน้อยก็ให้หนักมึงดูปูจะให้จริงมึงดูเอา เอาแม่นบ่ปู
อืมดีแล้วค่ะ
เก้าเนี่ยจะมาลักน้อยติปู เบิ่งให้ดีเด้อปูถ้าเก้าจะมาลักน้อยก็ให้หนักมึงดูปูยังจะให้จริงมึงดูเอา มั่นใจปูไปเนี่ย ถ้ามั่นใจใครเบามึงดูปูเอา มีขนาดไหมบ่ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ครบแล้วครับ
ครบค่ะ เรียบร้อย
ได้สี่ตัว
เอาเป็นว่าปูมั่นใจแล้วมันว่าทั้งหมดที่หายมานี่ ปูมั่นใจทุกตัวไป มี ว่ามั่นใจจักตัวมีบ่ปูหรือมั่นใจว่าทุกตัวที่ ลูกเพิงลูกเทียนขอถามปูนี่มั่นใจทุกตัวแล้วบ่ ถ้ามั่นใจทุกตัวแล้วก็ให้หนักมึงดูปูเอา โอ้มั่นใจทุกตัวแล้วเนาะถ้ามั่นใจทุกตัวแล้วก็ให้เบามึงดูปูเอา เอาจังสันละปูเอาสันปูไว้สันกะทีเฮ็ดตามปูเนี่ยละต่อไป ขอรบกวนพูดแค่นี้เด้อปู เป็น
อันนี้คือแอดตัดให้แต่ว่า FC จะตัดจังไดก็ได้ แต่ว่าที่เสียงได้นะ
ที่เสี่ยงได้ตามจังซี่
จับเอาเนาะ
ค่ะ
ได้ไปจังซี่ต่อไป อันนี้เป็น
เอาหลายกล่อง
เที่ยวแรกของพ่อย่า
ที่ขอเล่าบ่ค่ะ
ที่ขอ เลขเล่า
ถ้า FC บ่พอใจก็ตัดเอานะครับ
งวด
กระตัดเอานะคือจังมาจังซี่จังซี่นะคือขอเป็นเที่ยวแรกขอเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ให้ง่ายง่ายต่อไป มีสะดุดตัวหนึ่งคือจังตัวเก่านั่นละ ได้ย้อนขึ้นมาอีกต่อไป
อืมมันสะดุดเนาะ
จัง หลังจากไปสุดแล้วจังซี่นะ
อืมอืม
ก็ได้วกถอยขึ้นมาเป็นอีกเกือบรอบต่อไป
ต้องถามปูไหมย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ก็จนได้ย้อนย้ำมาต่อไปจังค่อยมาติดจังซี่นะ
ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2567
แมน